เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เป็นนักการเมืองที่ประชาชนให้ความชื่นชอบมากที่สุด เพราะมีผลงานที่โดดเด่น สำรวจความคิดเห็นโดย ไลน์ Today ครับ เขาเรียกว่าผลโพลของ ไลน์ Today เศรษฐาทวีสินมาอันดับหนึ่งครับ ประชาชนชื่นชอบผลงานครองใจประชาชน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ส่วนที่สองนั้นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ หล่นมาเป็นอันดับสอง เหลืออยู่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเพื่อต้องการให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าความจริงกับความฝันจะปรากฏเป็นจริงครับ ความจริงคือความจริง ความฝันคือความฝัน ผลโพลยกเศรษฐาขึ้นนำหน้าสง่าศรี ผลงานกระจ่างดี จึงครองใจประชาชนครับ